ใหญ่มาแล้
เฮ้ย
ว เฮ้ย
เฮ้ย พวกมึงหลอกกูเหรอวะ
พี่ใหญ่
เฮ้ย
มีปัญหาอะไรวะ ไอ้หลุย
ไม่มีปัญหาครับพี่ครับ
มึงอย่าซ่า
โอ้ผมไม่เคยซ่าเลยครับพี่ครับ
ถ้ามึงอยากจะคุมโรงเรียนเนี้ย มึงอย่าซ่า
ปีขึ้นสมองเลยอ่ะ โทษครับพี่ครับ
พวกเราไป
เหาะได้ด้วย เฮ้ย
อะไรเนี่ย นี่เขามาเชื่อมจิตแล้วหรือเปล่า
เชื่อมจิตอะไรมึงเล่นอะไรเนี่ยมึงรู้นะใคร
ใครอะ
นั่นพี่ใหญ่
ใหญ่ไหนอะ
นั่นลูกผอ.
สักเต็มตัวเลยยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เอาแล้วผอ.ไม่ว่าเหรอ
ผอ.จะว่าได้ยังไงวะผอ.น่ะสักตั้งแต่ข้อเท้าถึงคอเลยเว้ย
เฮ้อ
เฮ้อ
เอาแล้วเมียผอ.ไม่ว่าเหรอ
จะว่าได้ยังไงเมียผอ.นี่ตั้งหัวนี่ยันเท้าเลย หน้านี่ไม่มีอะไรเหลือเห็นแต่ตาปิ๊บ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 
โอ้มาเป็นสไปเดอร์แมนเลย
เกินไปเปล่า
เกือบเอาตัวไม่รอดแล้วล่ะกู